สวัสดีค่ะ วันนี้มาหลบมุมอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าหาแสงตรงที่มันเหมาะๆที่จะทำวิดีโอไม่ได้นะคะ ก็เลยหันมามุมนี้นิดนึง จะดูเหมือนกับว่าตัวเองหลบซ่อนในช่องใดช่องหนึ่งก็ไม่ใช่นะคะ คืออยู่หลังเคาน์เตอร์ในครัวค่ะ เมื่อประมาณคลิปที่แล้วนะคะ เราเก็บลูกพีชกันสดๆจากต้นนะคะ คือความคิดนี้เป็นความคิดตั้งแต่ปีก่อนแล้วว่าจะเปรียบเทียบ ผลไม้ 3 ประเภทนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ระหว่างลูกพีชลูก Nectarine แล้วก็ลูกพลัมแต่เผอิญว่าปีที่แล้วผลผลิตของบางตัวมันไม่ได้เป็นที่น่าพอใจ พอกินหมดแล้วก็ลืมค่ะ ไหนๆปีนี้ลูกพีชมันออกเยอะแล้วผลไม้เราก็ออกพอเพียงแล้วก็จำได้ว่าจะทำอะไรนะคะ มาดูพืช 3 ชนิดนี้นะคะได้ว่าความแตกต่างความเหมือนมันคล้ายกันยังไงนะคะ ลูกพีชแล้วก็ลูก Nectarine พันธุ์แดงแล้วก็ลูกพลัมพันธุ์พูนเชียที่เขาใช้ทำลูกพรุนนะคะนะเดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูค่ะ ก่อนที่จะไปดูลูกเขาก็มาดูต้นเขานิดนึงค่ะ ลูกพีชนะคะ นี่พอดียังมีลูกอยู่อยากจะให้ดูที่ต้นนะคะ ส่วนต้นพีชใบเขาจะมีความคล้ายกับใบ Nectarine มากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใบยาวๆเรียวๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีรอยหยักข้างๆเล็กๆนะคะ เดี๋ยวจะไปเปรียบเทียบกับใบ Nectarine ให้ดูค่ะ นี่ต้น Nectarine ค่ะ ลูกเราเก็บหมดแล้วจ้ะ เห็นไหมคะ ใน มือเราก็จะมีใบของต้นพีชอยู่ ใบ Nectarine ก็จะคล้ายกันมากเหมือนกับ ประมาณเกือบจะ 100% เลยค่ะ เห็นไหมคะ ชัดเจนมากเลย ดูไม่ออกนะคะ ถ้าไม่มีผลไม้มาวางไว้เทียบเท่าให้ดูนี่จะดูไม่ออกเลยค่ะ คือใบกับดอกเขาคล้ายกันมากนะคะ ดูสิคะ ยาวเรียว ดอกเขาคล้ายกันจริงๆนะคะ ตอนเป็นดอกอยากจะถ่ายให้ดูแต่มัน ข้ามฤดูกาลไปแล้วนะคะ หันมาดูต้นพลัมพันธุ์พรุนเนเชียค่ะ นี่จ้า ใบเขาจะป้อมๆนิดนึงนะคะ จะไม่ยาวเรียวเหมือนใบ พีชกับ Nectarine ค่ะ แล้วก็ผลเขาก็จะเป็นผลเล็กๆค่ะ พันธุ์นี้พันธุ์พรุนเนเชียนะจ๊ะ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูผลค่ะ เหลืออยู่ไม่เยอะแล้วค่ะ เพราะว่าปีนี้ติดไม่เยอะเลย แต่ก็ห่อไว้อย่างดีค่ะ เพราะว่ากันพวกหนูพวกกระรอกมาอย่างเงี้ยค่ะ ปีนี้คิดว่าคงจะไม่ได้กินสุกแล้วค่ะ ดูสิคะ นี่ค่ะคือผลของเขา
ค่ะ มาดูความเหมือนและความแตกต่างของพืช 3 ตระกูลนี้นะคะ จริงๆแล้วมันก็อยู่ในสายพันธุ์ใกล้ๆกันนะคะ อย่างลูกพีชเนี่ยนะคะ พีชกับ Nectarine เนี่ย ถ้าจะบอกว่าระหว่างดอกกับใบนะคะ ถ้าไม่เอาผลไม้มาวางเทียบให้ดูนี่จะดูไม่ออกเลยนะคะ ระหว่างใบของเขาเห็นไหมคะ นี่คือใบของพีชนะคะ จะมีความยาวเรียว แล้วก็มีหยักเล็กๆข้างๆนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ ใบยาวเรียว แล้วมาดูตรงใบลูก Nectarine ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ ว่ามันก็จะมีความยาวเรียว เป๊ะๆเลยค่ะ 100% นี้บอกไม่ถูกเลยค่ะว่าเป็นอะไรนะคะ ถ้าเอาแต่ใบมาให้ดูนะคะ แต่ มันจะดูออกตรงลูกพีชค่ะ กับลูก Nectarine เนี่ย พีชเขาจะมี ลูกเขาจะมีขนนะ อย่างเวลาเราก่อนจะเก็บมากินนี่ค่ะ เราก็ต้องล้างนะคะ เพราะว่าบางคนที่ท้องระคายเคืองง่ายเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้ท้องเราไม่สบายได้นะคะ หรือท้องปั่นป่วนเขาเรียกว่าแพ้นะคะ ส่วน Nectarine นี่ค่ะ ปีนี้ไม่ค่อยสวยนะคะเท่าไหร่นะคะ นี่จากสวนของเราทั้งหมดดูสิคะ อันนี้คือแดดเผานะ Nectarine จะไม่มีขนค่ะนะคะ ผิวเขาจะเกลี้ยง แล้วเนื้อในเขาค่อนข้างจะเวลาสุกจะนิ่มมากค่ะ แล้วก็สุกไวมากสำหรับพันธุ์ Nectarine พันธุ์แดงนี้ เนื้อพีชก็ค่อนข้างจะเหมือนไปทางเนื้อฝรั่งนะคะ ฝรั่งบ้านเรานะคะ แต่จะกินง่ายตรงที่ว่าเขามีเม็ดเดียว เขาไม่มีเม็ดเยอะเหมือนฝรั่งค่ะ ความหอมนี่คล้ายๆเนื้อฝรั่งบ้านเราเลยนะคะ ส่วนลูกพลัมนี่ค่ะ พลัมพันธุ์นี้เป็นพลัมพันธุ์พรุนเนเชียนะคะ หรือเป็นพันธุ์ที่เขาเอามาทำลูกพรุนกันนะคะ จะเป็นลูกเล็กจะไม่โตมากกว่านี้สำหรับใครที่บ้านปลูกลูกพลัมชนิดที่ว่าลูกโตๆนะคะ อันนั้นเป็นพันธุ์ที่เขาไม่ทำลูกพรุนนะคะ หรือที่บ้านเราน่าจะเรียกลูกไหนใช่ไหมคะนะใบเขาจะแตกต่างนิดนึงค่ะ อันนี้ดูได้ง่ายนะคะ เพราะว่าใบเขาโดดเด่นออกมาใบเขาจะป้อมๆนะคะ จะไม่เรียวยาวเหมือนใบลูก Nectarine กับลูกพีชนะคะ นี่ก็คือความแตกต่างของผลไม้ 3 ชนิดนี้สายพันธุ์ใกล้ๆเคียงกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผ่าดูเลยว่าข้างในเขาเป็นยังไงค่ะ
ต่อไปนะคะ อันนี้คือเป็นจะผ่าให้ดูเลยนะคะ อันนี้ล้างแล้วนะ อันนี้แบบสุกฉ่ำมากเลยค่ะเพื่อนๆ พีชนะคะ เวลาเขาสุกเนี่ย ถ้ามันห่ามๆ มันก็จะกรอบไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่คือ ผ่าแล้วข้างในลูกพีชพันธุ์ White Lady เป็นลักษณะนี้นะคะ คิดว่าเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราจะมาผ่าลูกพีชพันธุ์แดงให้ดูนะ พันธุ์ขาว White Lady ข้างในเป็นอย่างนี้ค่ะ อย่างที่บอกนะคะก็คือรสชาติ ถ้าเรากินแล้วมันจะเหมือนฝรั่งหอมๆบ้านเรานี่เองนะคะ แต่ว่ามันไม่มีเม็ดที่จะว่าให้เราต้องมานั่งแทะนั่งอะไรอย่างเงี้ย เนื้อเขาจะหวานมากนะคะ ดูอ๋อฮะอุ๊ย ร่วงค่ะ นะ หวานมากเลย ลูกนี้ฉ่ำน่าดูค่ะ โอ้โห นะคะ นี่คือลูกพีชนะคะ ก็อย่างที่ว่าเขาจะมีขนนิดนึง เวลากินก็ต้องล้างหรือไม่ก็อยากใครอยากปอกเปลือกก็ปอกค่ะ เราบางทีก็ปอกบ้างไม่ปอกบ้างแล้วแต่นะคะ ก็ล้างดีๆ ส่วนนี้เป็น Nectarine พันธุ์แดงนะคะ ขอย้ำนะคะ พันธุ์แดงไม่ใช่พันธุ์ขาวนะ มันจะมีอยู่2พันธุ์ค่ะ Nectarine นะคะ อันนี้เนื้อเขาจะสีนะคะ จะเป็นอย่างนี้นะ เอาไว้ตรงไหนดีล่ะ นี่นะ เม็ดข้างใน กับเนื้อนะคะ นี่ค่ะความแตกต่าง เม็ดพีชเขาจะมีความสีเขาจะ ค่อนข้างไปทางน้ำตาลมากกว่าแต่ถ้า Nectarine พันแดงเม็ดเขาก็จะสีแดงด้วยนะคะแดงมากกว่านะคะแล้วเม็ดเขาจะป้อมๆส่วนลูกพีชนี่ก็คือเม็ดมันจะยาวแล้วก็ใหญ่นิดนึงส่วน เนื้อของเขาเวลาสุกถ้าเก็บได้ที่ ลูก Nectarine พันแดงนี่ค่ะเนื้อเขาจะนิ่มมากกว่าเละมากกว่าอันนี้ถ้าลูกพีชถ้าเรากินทันเวลานะคะเนื้อเขาจะค่อนข้างไม่เละมากค่ะนะคะถ้าเก็บถูกเวลากินถูกเวลานะคะส่วนอันนี้ลูกนี้ มันจะเละๆนิ่มๆนะคะเหมือนมะละกอสุกยังไงอย่างนั้นนะคะประมาณนั้น แต่ความหอมนี่ก็คล้ายๆเกือบคล้ายมะละกอนะคะเกือบแต่ว่าบ้านเรามะละกอมันจะ หอมแตกต่างกว่า นิดนึงนะคะแต่จริงๆแล้วรสชาติถ้าจะเปรียบเทียบกับมะละกอนี่ ก็ได้นะคะแต่ว่าความเปรี้ยวของเขาจะเยอะกว่ามะละกอนิดนึงนะคะส่วนลูกพีชนี่หวานหวานเหมือนฝรั่ง ตอนนี้มันดูลูก พรุ่นกันค่ะหรือลูกพลัมอันนี้ยังไม่สุกมากนะคะอันนี้สุกยากมากนะกว่าจะนิ่มนี่นานอันนี้เก็บลูกตอนที่เขายังแข็งๆมาเลยนะคะเราจะผ่าให้ดูว่าทำไมพันธุ์นี้เขาถึงใช้ทำลูกพรุนเพราะว่ามันเนื้อมันไม่เละค่ะแล้วก็มันหวานเร็วมากตอนที่เขาเป็นลูกแดงๆประมาณนี้ค่ะก็คือหวานแล้วอ่ะลูกเขียวๆก็คือเริ่มห่ามๆนะคะก็จะหวานแล้ว นะคะเนื้อตรงนี้เขาจะมีความคล้ายของที่เป็นเนื้อแอปเปิลมากกว่า ผลไม้พวกนี้นะคะพวกพีชกับ Nectarine นะคะ เห็นไหมคะเม็ดเขาก็จะเล็กนะคะ ลูกไหนหรือลูกพรุนนะคะ พันธุ์นี้จะไม่โตมากกว่านี้แล้วค่ะจะประมาณนี้เพราะว่า เห็นไหมคะเพื่อนๆสังเกตไหมว่าลูกพรุนที่เขาขายนะคะมันจะไม่ได้ลูกโตมากเขาจะไม่ได้ใช้ลูกไหนหรือลูกพลัมประเภทใหญ่ๆมาทำเพราะว่าเขาจะใช้พันธุ์พรุนเนเชียเท่านี้ค่ะเพราะว่าความหวานของเขานะคะ ถ้าปล่อยให้เขาสุกฉ่ำๆมากๆนี่ค่ะหวานเหมือนน้ำตาลเลยนะคะ ถ้าจะพูดไปก็เหมือนลูกเดทเนาะบ้านเราเรียกอะไรอะพลัมไม่ใช่พลัมสิ อินทราพลัมนะคะใช่ไหมที่ลูกเขาเหมือนต้นมะพร้าวนะคะขอโทษนะถ้าพูดไม่ถูกเพราะว่าเราก็ ไม่รู้ พันธุ์พืชดีขนาดนะคะแต่ลูกนี้ก็คือพรุนเนเชียนะคะเราประมาณพอมันใกล้สุกนะคะเขาจะเอาไปจะอบแห้งให้เป็นลูกพรุนนะคะแม้แต่ตอนนี้ถ้าเราเอาไปตากแดดหรือไปอบให้มันแห้งเนี่ยก็หวานแล้วค่ะหวานมากด้วย เห็นไหมคะ นี่แหละจ้า เม็ดเล็ก ลูกเล็ก เนื้อแน่นนะคะ แล้วก็ลูกไม่โตไปมากกว่าประมาณนี้ค่ะนะ แต่ถ้าเป็นลูกไหนธรรมดาทั่วไปนี่ลูกจะโตบางทีก็ น้ำเยอะ อันนี้น้ำเขาจะไม่ค่อยเยอะค่ะ ตอนที่เขายังไม่สุกมาก แต่ถ้าสุกมากๆก็คือนิ่มมากก็คือทำลูกพรุนไม่ได้แล้ว เพราะมันจะ เละเกินไปนะคะ แต่เขาจะทำตอนที่มันเริ่มนิ่มๆแล้วนะคะนะ แล้วก็เอาไปอบให้มันเป็นลูกพรุนค่ะ นี่แหละจ้าความแตกต่างของพืช3ตระกูลนี้นะคะ อันนี้ก็มากินเลยนะคะ ไหนๆผ่าแล้วก็กินเลย โอ้ Nectarine เนี่ยถ้ามันสุกได้ที่ละหวานมากเลยค่ะ นะปีหน้าคิดว่าจะเอา ต้นเชอร์รี่มาปลูกแต่แฟนเขาไม่อยากให้ปลูกค่ะ เขาบอกว่านกจะมาแย่งกิน นะเพราะว่าถ้ามันสุกแล้วพวกนกพวกหนูจริงๆหลังบ้านนะคะ หน้าผลไม้อย่างเงี้ย นะ หนูกระรอกนกเนี่ยก็เริ่มมาแล้วค่ะ หวานมาก เพราะว่า หลังบ้านนะคะ เพื่อนบ้านหลังบ้านตรงนี้ค่ะเขาปลูก <laughs> Nectarine เยอะมากแต่ของเขาเป็นพันธุ์สีขาวนะคะ แล้วพอมันสุก โอ้ย พวกหนูพวกกระรอกก็มาเต็มค่ะแล้วก็เพื่อนๆข้างบ้านที่เป็นบ้านตรงนี้ค่ะเขาปล่อยให้เช่านะบ้านเขามีแอปเปิลเขียวค่ะ แอปเปิลเขียวนี่ดกมากนะคะแล้วพวกกระรอกมันก็จะมารุมเก็บทิ้งอะไรอย่างเงี้ยเก็บแล้วก็โยนทิ้งโยนทิ้งนะคะเคยเห็นไหมคะกระรอกโยนผลไม้ทิ้ง ลูกพลัมหวานมากค่ะเพื่อนๆหวานมาก ไปแล้วจ้า นะคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เห็นไหมคะ Peach Nectarine พันธุ์แดงและพลัมพันธุ์พรุนเนเชียที่ทำลูกพลัมนี่นะคะความแตกต่างของเขา คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ฝากติดตามให้ด้วยค่ะสำหรับคนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้ติดตามฝากเป็นเพื่อนกันให้ด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนทานผลไม้อย่างมีความสุขค่ะหน้านี้เพราะว่าเป็นหน้าผลไม้ใช่ไหมคะสำหรับเมืองไทยเราก็ยังคงมีผลไม้ที่ออกมาประปรายเยอะแยะมากมายนะคะก็ทานกันให้ช่ำๆไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวขอไปล้างมือก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดี
โบนัสภาพสวยๆมาฝากค่ะเนาะ เห็นแล้วมันสวยกินไม่ทันนะคะช่วงนี้ลูก Peach สวยไหมคะ สวยมาก